ตอนที่ เจ็ดร้อยแปดสิบสอง จักรพรรดิอสูรพยัคฆ์ขาวที่น่าสะพรึงกลัว ขณะที่เขาหายตัวไปแสงสีขาวสว่างสองดวงก็ส่องผ่านไปยังที่ซึ่งเขาอยู่ก่อน ราวกับมีดกิโยตินขนาดใหญ่สองเล่ม ไม่ว่าเขาจะผ่านไปที่ใดอากาศก็ระเบิดและคลื่นแสงที่บิดเบี้ยวอย่างรุนแรงก็ปะทุขึ้นในพื้นที่ของดินแดนสีขาว รัศมีการสังหารที่น่าสะพรึงกลัวนั้นทำให้ร่างกายของเหมยกงจือแข็งทื่อในระยะไกล มันเป็นปีกขนาดใหญ่คู่หนึ่งแอและลมหายใจอันแหลมคมที่เกิดจากช่วงเวลาที่ปีกสีขาวโผล่ออกมา ดูเหมือนจะฉีกทั้งโลกออกจากกัน ถ้าถังซานไม่กระพริบเร็วเขาคงต้องเผชิญกับผลกระทบของปีกคู่นี้ ในเวลานี้เขาได้ปรากฏตัวในอีกด้านหนึ่งและเขาก็สามารถเห็นรายละเอียดของจักรพรรดิอสูรพยัคฆ์ขาวผู้ยิ่งใหญ่ด้วยรอยยิ้มจางๆบนใบหน้าของเขา ในเวลาเดียวกันถังซานก็เห็นว่ามีแสงส่องลงมาที่หน้าอกของจักรพรรดิอสูรพยัคฆ์ขาวผู้ยิ่งใหญ่ มันเป็นกลุ่มแสงสีดำแต่รอบๆกลุ่มแสงสีดำมีชั้นของแสงสีขาวดูเหมือนหลุมดำขนาดเล็กที่แปลกมาก และเมื่อกลุ่มแสงนี้ปรากฏขึ้นพื้นที่รอบๆร่างของจักรพรรดิอสูรพยัคฆ์ขาวผู้ยิ่งใหญ่ก็บิดเบี้ยวอย่างรุนแรง ทำให้เขาดูแปลกมาก หัวใจของถังซานเกรงมังกรลมเปลี่ยนเป็นสองปีกแล้วยิงออกไปพร้อมกับกระพือปีกอย่างแรงทำให้ร่างกายของเขาถอยกลับอย่างรวดเร็ว แทนที่จะใช้นกยูงแปลงร่างในการถ่ายทอด แต่ในขณะนี้โลกทั้งใบดูเหมือนจะเต็มไปด้วยเจตนาฆ่า และรัศมีการสังหารที่มองไม่เห็นก็กลายเป็นรูปแบบ ในความรู้สึกของถังซานดูเหมือนว่าพื้นที่ทั้งหมดได้กลายเป็นจักรพรรดิปีศาจพยัคฆ์ขาวผู้ยิ่งใหญ่ที่อยู่เบื้องหลัง เป็นลูกบอลแสงสีดำแต่มันกลายเป็นพื้นหลังของตัวเองและฉันไม่รู้ว่ามันถูกขยายกี่ครั้ง ช่างเป็นคลื่นพลังงานอันทรงพลังถังซานสูดอากาศเย็น นี่คือจักรพรรดิและสมควรที่จะเป็นจักรพรรดิจริงๆจักรพรรดิอสูรพยัคฆ์ขาวผู้ยิ่งใหญ่ไม่ได้รั้งเขาไว้ การบิดเบือนของพื้นที่ทั้งหมดทำให้เวลาและพื้นที่ของถังซานควบคุมโดยบีคอนเวลาทั้งหมดถูกผนึกไว้ข้างหน้าเขา ไม่สามารถส่งออกได้อีกต่อไปแต่จิตสังหารขนาดมหึมาก็ติดอยู่กับเขา ราวกับว่าโลกทั้งใบกำลังจะจมเขา ถังซานเป็นเหมือนยุงที่ติดใยแมงมุม แต่เขาไม่สามารถเคลื่อนไหวในอากาศได้ หากเป็นเช่นนี้เจ้าจะทำให้ข้าผิดหวังจริงๆเสียงของจักรพรรดิปีศาจพยัคฆ์ขาวดังขึ้น ย้อนกลับไปภายใต้การลอบโจมตีของถังซาน แม้แต่ร่องรอยของจิตสำนึกอันศักดิ์สิทธิ์ของเขาก็ยังถูกสกัดกั้น แต่ในขณะนั้นสาเหตุหนึ่งเกิดขึ้นโดยฉับพลัน และอีกสาเหตุหนึ่งเป็นเพราะในวังพยัคฆ์ขาว ถ้าเขาเคลื่อนไหวลมหายใจของเขาอาจจะรั่วไหลออกมา มันเป็นช่วงเวลาที่ลังเลที่ถังซานฉวยโอกาส ออกมา มันเป็นช่วงเวลาที่ลังเลที่ถังซานฉวยโอกาส อย่างไรก็ตามในดินแดนสีขาวแห่งนี้เขาสามารถแสดงความแข็งแกร่งของเขาอย่างไร้ยางอาย พลังของท้องฟ้าและโลกถูกปลดปล่อยออกมาอย่างสมบูรณ์ ถังซานหันกลับมาอย่างยากลำบากเผชิญหน้ากับลูกบอลแสงสีดำที่ดูเหมือนจะค่อยๆขยายออกไปต่อหน้าต่อตาแต่ดวงตาของเขากลับสงบผิดปกติ ในเวลาต่อมารัศมีประหลาดก็ผลิบานออกมาจากเขาปกคลุมสนามรบทันที จักรพรรดิอสูรพยัคฆ์ขาวผู้ยิ่งใหญ่ตกตะลึงครู่หนึ่ง จากนั้นเขาก็รู้สึกเพียงความรู้สึกแปลกๆปรากฏขึ้นพลังงานและเลือดอันไร้ขอบเขตของเขาก็ผันผวนทันที และจิตวิญญาณของเขาก็ปรากฏอยู่ในภวังค์ชั่วขณะ ลูกบอลแสงสีดำที่ปกคลุมถังซานจนหมดในทันใดก็ไม่เสถียรและผันผวนในทันที ในช่วงเวลานี้ปีกของถังซานก็กระพือไปข้างหลังเขา การเปลี่ยนแปลงของมังกรลมถือกำเนิดขึ้นอย่างสุดขั้ว และเขาก็ถอยกลับราวกับสายฟ้าเขาเพิ่งหลุดพ้นจากเงื้อมมือของเขา นี่คือ อาณาจักรแห่งความดีและความชั่วของจิ้งจอกสวรรค์ เสียงของจักรพรรดิปีศาจพยัคฆ์ขาวเต็มไปด้วยความประหลาดใจ แม้ว่าเขาจะรู้อยู่แล้วว่าถังซานนั้นมีความสามารถหลายสายเลือด แต่เขาไม่เคยคิดเลยว่าถังซานจะมีทั้งโดเมนที่ดีและไม่ดีที่แม้แต่จักรพรรดิปีศาจคริสตัลก็ไม่สามารถทำซ้ำได้ ไม่น่าเชื่อจริงๆคุณต้องรู้ว่าด้านดีและไม่ดีคือความสามารถที่การแปลงจิ้งจอกสวรรค์สามารถมีได้หลังจากฝึกฝนจนถึงระดับพระเจ้าเท่านั้น แม้แต่ในตระกูลจิ้งจอกสวรรค์มีเพียงสาวกที่มีความสามารถโดดเด่นที่สุดเท่านั้นที่สามารถเรียนรู้ได้ และถังซานมนุษย์ที่ไม่มีเลือดของเผ่าจิ้งจอกสวรรค์ แม้แต่ใช้ความสามารถนี้ราวกับว่าเผ่าจิ้งจอกสวรรค์ผู้ทรงพลังกำลังช่วยเขาอยู่ ร่างของถังซานถอยกลับแสงสีทองส่องประกายบนหน้าผากของเขา และพลังแห่งสัมผัสศักดิ์สิทธิ์ของเขาเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วในทันที ในขณะที่หลุดเขาก็หลุดพ้นจากล็อกเขารู้ว่าถ้าวันนี้เขาไม่แสดงทักษะที่แท้จริง เขาคงไม่สามารถจัดการกับจักรพรรดิอสูรพยัคฆ์ขาวผู้ยิ่งใหญ่ได้ เมื่อจับจากความว่างเปล่าแสงสีทองส่องออกมาจากระหว่างคิ้ว แสงตรีศูลสีทองและเงาควบแน่นและร่างสีทองขนาดใหญ่ก็โผล่ขึ้นมาจากด้านหลังถังซานกลายเป็นปีศาจทะเลสีทองสดใส ในทันทีออร่าของถังซานก็เพิ่มสูงขึ้นและพลังยับยั้งที่มองไม่เห็นนั้นทำให้จักรพรรดิอสูรพยัคฆ์ขาวผู้ยิ่งใหญ่รู้สึกราวกับว่าเขากำลังเผชิญกับการดำรงอยู่ยงคงกระพันและรัศมีของเขาก็หยุดนิ่งในทันใด ตรีศูลทองคำพุ่งไปข้างหน้าลำแสงสีทองนับพันพุ่งออกมาจากนั้นรวมกันเป็นเกลียวเดียวในอากาศมุ่งตรงไปที่จักรพรรดิอสูรพยัคฆ์ขาวผู้ยิ่งใหญ่เพื่อแทง ดัชนีประนามซึ่งเป็นหนึ่งในทักษะเวทมนต์ของถังซานที่ครั้งหนึ่งเคยใช้ แม้ว่าเขาจะยังไม่ฟื้นการฝึกฝนของเขาในระดับเทพราชัน แต่ด้วยการกลับมาขององค์การเพาะปลูกในระดับเทพ เขาสามารถใช้ความสามารถอันทรงพลังของเขาก่อนหน้านี้ได้เหมือนกับแขน ดวงตาของจักรพรรดิอสูรพยัคฆ์ขาวกระพริบ และแสงสีขาวพราวพรายก็ปรากฏขึ้น ข้ามไปยังไม้กางเขนในอากาศและพบกับผลกระทบที่ชี้โดยผู้คนหลายพันคนในทันที บูม เสียงคำรามรุนแรงดังกึกก้องไปทั่วท้องฟ้า สีทองและสีขาวสาดออกมาพร้อมๆกันแต่ภายหลังการระเบิดมีแสงสีทองหลายดวงพุ่งออกมาจากแสงสีขาวโดยไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น และตกลงไปในทิศทางนั้นทันทีของจักรพรรดิปีศาจเสือขาว จักรพรรดิอสูรเสือขาวขมวดคิ้วเล็กน้อย นี่คือบทบาทของสองขั้วด้านดีและไม่ดีโชคและลางควบคู่กันไปและส่งผลในสนามรบตลอดเวลา จิตสังหารพ่นกลืนแสงสีทองปีกด้านหลังจักรพรรดิอสูรพยัคฆ์ขาวกระพือปีก และจิตสังหารที่น่าตกใจก็พุ่งออกมาอีกครั้ง ครอบคลุมทั้งสนามรบ มีช่องว่างขนาดใหญ่ในขอบเขตการเพาะปลูกระหว่างทั้งสองฝ่าย ค่อนข้างพูดอิทธิพลของทั้งสองขั้วที่มีต่อจักรพรรดิปีศาจพยัคฆ์ขาวมีขนาดเล็กกว่ามาก ประสบการณ์การต่อสู้ของจักรพรรดิผู้นี้ร่ำรวยเพียงใด เขารู้ดีว่าการสนับสนุนที่ใหญ่ที่สุดของถังซานในตอนนี้คืออะไร ดังนั้นเขาจึงบล็อกผลกระทบโดยตรงต่อเวลาและพื้นที่ด้วยขอบเขตการสังหารเจ็ดครั้งของเขาเอง และลดผลกระทบของหอคอยแห่งเวลาและพื้นที่ให้เหลือน้อยที่สุด จู่ๆแสงสีขาวก็พุ่งออกมาจากดวงตาของจักรพรรดิอสูรพยัคฆ์ขาวผู้ยิ่งใหญ่ โดยร่วมมือกับโดเมนเทพสังหารเขาได้หลุดพ้นจากการกดขี่ของเทพสมุทรในทันที เขาก็เริ่มโจมตีอีกครั้งแสงสีขาวอันน่าสะพรึงกลัวที่พันกันในอากาศเป็นลำแสงที่แหลมคมอย่างหาที่เปรียบไม่ได้ ด้วยเจตนาฆ่าที่ไม่มีใครเทียบได้ พุ่งตรงไปยังถังซาน ถังซานร่อนลงมาจากอากาศเท้าของเขาอยู่บนพื้นล้อมรอบด้วยตรีศูลสีทองในมือของเขา รัศมีลอยออกมา จู่ๆก็มีฉากแปลกๆปรากฏขึ้นเมื่อใบมีดแสงสีขาวพุ่งเข้าไปในรัศมี ใบมีดของแสงก็สลายไปในทันทีและหายไปอย่างไร้ร่องรอยในอากาศโดยไม่มีการกระทบกระทั่งแม้แต่น้อย แม้แต่จักรพรรดิอสูรพยัคฆ์ขาวผู้ยิ่งใหญ่ก็ไม่ได้ที่จะตะลึงกับฉากนี้ จิตสำนึกของเขาควบคุมผู้ฟังแต่เขาไม่รู้ว่าการโจมตีของเขาหายไปได้อย่างไร เมื่อเห็นคมดาบแสงสีทองกลืนกินเข้าไป จักรพรรดิอสูรพยัคฆ์ขาวผู้ยิ่งใหญ่ก็รู้สึกถึงวิกฤตในหัวใจของเขา พุ่งไปในทิศทางของถังซาน คุณสามารถคลี่คลายการโจมตีด้วยพลังงานและคุณสามารถคลี่คลายสติได้หรือไม่ ถังซานให้คำตอบเขาด้วยการปฏิบัติจริง ใช่ วงกลมของรัศมีสีทองขยายออกและผลกระทบทางจิตวิญญาณอันทรงพลังของจักรพรรดิอสูรพยัคฆ์ขาวผู้ยิ่งใหญ่ก็หายไปราวกับวัวโคลนที่เข้าสู่ทะเล ทันทีหลังจากนั้นรัศมีสีทองดูเหมือนจะโตขึ้นเมื่อเข้าใกล้จักรพรรดิอสูรพยัคฆ์ขาวผู้ยิ่งใหญ่ จักรพรรดิอสูรพยัคฆ์ขาวกระพือปีกไปข้างหลังพยายามหลบหนี อย่างไรก็ตามเขารู้สึกได้เพียงชั่วพริบตารัศมีสีทองก็อยู่บนร่างกายของเขาแล้ว และแรงยึดเหนี่ยวอันทรงพลังก็หดตัวลงทันที ควบคุมร่างกายของเขาได้จริง บทที่ เจ็ดร้อยแปดสิบสาม พายุปั่นป่วน จักรพรรดิอสูรพยัคฆ์ขาวผู้ยิ่งใหญ่ตกตะลึง นี่มันความสามารถอะไรกันถังซานมีช่องว่างขนาดใหญ่ระหว่างฐานการฝึกฝนของทั้งสองฝ่าย ถังซานจึงสามารถดักจับเขาได้ไม่น่าเชื่อเลย อย่างไรก็ตามความจริงอยู่ตรงหน้าเขาและเขาไม่สามารถทนที่จะเชื่อได้ เมื่อเห็นนั้นตรีศูลของถังซานถูกยกขึ้นจากอากาศและแสงสีทองก็สว่างวาบขึ้นมาทันที ยิงตรงมาที่เขาแต่ในขณะนี้เขายังไม่สามารถหลุดพ้นจากพันธนาการของรัศมีสีทองได้ พายุปั่นป่วนทักษะเวทมนต์ควบคุมที่แข็งแกร่งที่สุดของเทพสมุทรถ้ามันหลุดง่ายขนาดนั้น ถังซานจะทำให้จักรพรรดิอสูรทมิฬกลัวได้อย่างไร แม้ว่าจักรพรรดิอสูรพยัคฆ์ขาวจะมีอันดับเหนือกว่าจักรพรรดิอสูรทมิฬ แต่ก็อยู่เบื้องหลังเพียงแห่งเดียวเท่านั้น ในตอนแรกถังซานได้ปลดปล่อยพายุปั่นป่วนเกือบถึงชีวิตของเขา ทำให้จักรพรรดิอสูรทมิฬน่ากลัวออกไป ในเวลานี้เขาได้กลายเป็นพระเจ้าแล้วและเขาไม่จำเป็นต้องเสียสละอะไรมากมาย และโดยพื้นฐานแล้วพายุปั่นป่วนนี้ก็ใกล้เคียงกับระดับเดิม อย่างไรก็ตามฐานการเพาะปลูกปัจจุบันของเขายังคงไม่เต็มใจที่จะแสดงพายุปั่นป่วนและจิตสำนึกทางจิตวิญญาณของเขาและพลังงานของเขาเองก็หมดลงอย่างรุนแรงเช่นกัน จักรพรรดิอสูรพยัคฆ์ขาวเปล่งเสียงร้องออกมาดังๆและแสงสีขาวในดวงตาของเขานั้นรุนแรงมาก ออร่าอาฆาตของตัวเองเป็นเหมือนวัตถุ และกลายเป็นชั้นฟิล์มแสงที่ปกคลุมตัวเขา ไม่ใช่การป้องกันแต่บานเต็มที่ นี่คือช่องว่างระหว่างจักรพรรดิอสูรพยัคฆ์ขาวผู้ยิ่งใหญ่และจักรพรรดิอสูรทมิฬ เมื่อเผชิญกับวิกฤตจักรพรรดิอสูรพยัคฆ์ขาวผู้ยิ่งใหญ่คิดว่าจะทำทุกอย่างเพื่อสังหารคู่ต่อสู้อย่างไร แต่ปฏิกิริยาแรกของจักรพรรดิอสูรทมิฬผู้ยิ่งใหญ่ในตอนนั้นคือความกลัว บูม แสงสีทองระยิบระยับระเบิดเป็นสายฝนสีทองจำนวนนับไม่ถ้วนในอากาศ และจักรพรรดิอสูรพยัคฆ์ขาวผู้ยิ่งใหญ่ได้รับผลกระทบโดยตรงและบินกลับหัว บินไปหลายร้อยเมตรและกระแทกพื้น ถังซานก็หอบหายใจแสงของตรีศูลทองคำที่ควบแน่นในมือของเขากลับจางลงอย่างเห็นได้ชัด ในช่วงเวลานี้เองที่รัศมีสีทองบนร่างของจักรพรรดิอสูรพยัคฆ์ขาวผู้ยิ่งใหญ่ก็ค่อยๆสลายไปแสงสีทองและเงาบนหลังของถังซานกลับมาแข็งอีกครั้ง และจิตสำนึกที่หมดไปก็ฟื้นตัวอย่างรวดเร็ว รอยประทับของสายเลือดทั้งแปดในร่างกายของเขาล้อมรอบจักรพรรดิเงินครามที่เปล่งประกายออกมาด้วยความเฉลียวฉลาดแปลกๆทำให้เขาฟื้นตัวและเร่งความเร็ว อย่างไรก็ตามการใช้ทักษะเวทมนต์ทั้งสองของพายุปั่นป่วนและดัชนีประนามนั้นยังคงมีขนาดใหญ่มาก และยังต้องใช้เวลาในการฟื้นฟู จักรพรรดิอสูรพยัคฆ์ขาวผู้ยิ่งใหญ่กระโดดขึ้นครู่หนึ่งหลังจากกระแทกพื้น และความตกใจในดวงตาของเขาไม่จางหายไป อันดับที่สิบแท้งซานเป็นเพียงอันดับที่สิบด้วยพลังอันดับที่สิบของเขาเขาสามารถล้มตัวเองได้แม้ว่าเขาจะไม่ได้รับบาดเจ็บจริงๆแต่เขาก็ยังรู้สึกเป็นภัยคุกคามอย่างมากในขณะนั้นเขายังรู้สึกถึงวันสุดท้ายของถังซานเป่าไม่หมดไม่งั้นก็กลัวเจ็บ เขารับมรดกประเภทใดมรดกนี้ทรงพลังเกินไปจริงๆถ้าเขาอยู่ในระดับเดียวกับเขาด้วยการโจมตีในตอนนี้เขาอาจจะล้มลงสิ่งที่น่ากลัวที่สุดคือวงกลมรัศมีสีทองซึ่งการฝึกฝนของเขาไม่สามารถหลีกเลี่ยงหรือต้านทานได้มันน่ากลัวถึงขีดสุดจริงๆอย่างไรก็ตามความคิดเหล่านี้แอวบเข้ามาในหัวของเขาในทันทีและจักรพรรดิอสูรพยัคฆ์ขาวผู้ยิ่งใหญ่ก็ตอบสนองในทันทีพบว่าตอนนี้ถังซานบริโภคมากเกินไป ประสบการณ์การต่อสู้ของเขาเข้มข้นเพียงใดเขาโจมตีและฆ่าถังซานในทันทีโดยไม่หยุดชั่วครู่ปีกที่กระพือไปข้างหลังเขาและอาณาจักรสังหารทั้งเจ็ดก็ล็อกเข้ากับถังซานทันทีและความตั้งใจในการฆ่าครั้งใหญ่ทั้งเจ็ดก็กลายเป็นการโจมตีในทันทีสกัดกั้นเส้นทางการหลบของถังซานทั้งหมดหดตัวเข้าด้านในและรัดคอ ครั้งนี้จักรพรรดิอสูรพยัคฆ์ขาวผู้ยิ่งใหญ่ใช้พลังประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แน่นอนว่าเขาสามารถเห็นได้ว่าถังซานใช้สายเลือดที่ยอดเยี่ยมในเวลานี้และชุดเกราะที่เปลี่ยนจากกรางทองคำนั้นมีพลังป้องกันที่ไม่ธรรมดาดังนั้นเขาจึงอยากลองว่าการป้องกันของถังซานเป็นอย่างไร เมื่อเผชิญกับเจตนาฆ่าทั้งเจ็ดที่บีบรัดถังซานก็ไม่ตื่นตระหนกรัศมีอื่นก็ระเบิดออกมาจากร่างกายของเขายังคงเป็นสีขาวเมื่อรัศมีผ่านไปจักรพรรดิอสูรพยัคฆ์ขาวผู้ยิ่งใหญ่ก็รู้สึกประหลาดใจเพราะในการรับรู้ของเขาถังซานดูเหมือนจะเป็นส่วนหนึ่งของอาณาเขตการสังหารเจ็ดครั้งของเขาในขณะนี้ แม้แต่รัศมีสังหารทั้งเจ็ดที่เขาปลดปล่อยออกมาก็ดูเหมือนจะสูญเสียเป้าหมายของพวกเขาไปเขาเป็นคนที่ใช้ความรู้สึกทางจิตวิญญาณของเขาในการบังคับล็อกถังซานและเจตนาฆ่าทั้งเจ็ดก็โจมตีถังซานอีกครั้ง แต่ในขณะนั้นความเร็วนั้นช้ากว่ามากร่างสีทองของถังซานสั่นไหวเนื่องจากการปิดล้อมของรัศมีสังหารทั้งเจ็ดด้วยช่องว่างขนาดใหญ่ในการเพาะปลูกผลกระทบของบีคอนเวลาส่วนใหญ่จึงอ่อนแอลงแม้ว่าเขาจะพยายามหลบอย่างดีที่สุดแล้วแต่เขาก็ยังไม่สามารถหลบได้ทั้งหมดยังมีรัศมีสังหารสี่ดวงตกใส่เขา สิ่งที่ทำให้จักรพรรดิอสูรพยัคฆ์ขาวผู้ยิ่งใหญ่งงงวยเล็กน้อยก็คือเมื่อเผชิญกับการโจมตีเช่นนี้ถังซานไม่ได้ใช้ตรีศูลทองคำที่เห็นได้ชัดว่ามีพลังมหาศาลในการต่อต้านแต่ต่อต้านตัวเองด้วยคมดาบที่คมขององค์การเปลี่ยนแปลงของร่างทองคำและตัวเขาเอง จักรพรรดิอสูรพยัคฆ์ขาวผู้ยิ่งใหญ่แม้จะเป็นเพียง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีร่างกายของถังซานก็ยังตกลงไปในอากาศและมีรอยร้าวมากมายในชุดเกราะสีทองของเขา อย่างไรก็ตามความตกใจในหัวใจของจักรพรรดิอสูรพยัคฆ์ขาวผู้ยิ่งใหญ่เริ่มแข็งแกร่งขึ้นในเวลานี้ เขารู้ว่าการโจมตีของเขาแข็งแกร่งเพียงใด ช่องว่างระหว่างฐานการฝึกฝนของทั้งสองฝ่ายนั้นใหญ่มาก ในความเห็นของเขาถ้าเขาถูกโจมตีด้วยตัวเขาเองถึงแม้ว่าเขาจะไม่สูญเสียประสิทธิภาพการต่อสู้โดยตรง อย่างน้อยก็ควรจะสามารถแก้เกราะบนร่างกายของเขาได้ และกระทั่งทำให้เขาบาดเจ็บเล็กน้อย แต่เมื่อเจตจำนงการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์มุ่งไปที่ถังซาน จักรพรรดิอสูรพยัคฆ์ขาวผู้ยิ่งใหญ่พบว่าได้รับอิทธิพลจากอาณาเขตที่ดีและไม่ดี แม้ว่าการโจมตีเหล่านี้ยังคงโจมตีเขาได้ พวกมันก็โจมตีตำแหน่งที่มีการป้องกันที่แข็งแกร่งที่สุดโดยเน้นที่ด้านหน้าและด้านหลังเป็นหลัก แม้ว่าเกราะทองคำจะได้รับความเสียหาย แต่ก็ยังห่างไกลจากความเสียหายทั้งหมด และวงล้อเบาที่อยู่เบื้องหลังถังซานก็หมุนอย่างรวดเร็ว และเกราะยังคงซ่อมแซมด้วยความเร็วที่น่าอัศจรรย์ กล่าวอีกนัยหนึ่งหลังจากโจมตี สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีเด็กคนนี้ไม่ได้รับบาดเจ็บ โจมตีเด็กคนนี้ไม่ได้รับบาดเจ็บ การต่อสู้ต่อเนื่องกันนี้ทำให้จักรพรรดิปีศาจพยัคฆ์ขาวผู้ยิ่งใหญ่สามารถตัดสินถังซานได้โดยสัญชาตญาณ ไม่ว่าจะเป็นการโจมตีการป้องกันหรือการควบคุมเขาก็มาถึงระดับที่มีพลังมหาศาลแล้ว แข็งแกร่งกว่าราชาอสูรทั่วไปอย่างแน่นอน นอกจากนี้ยังแข็งแกร่งกว่าตอนที่เหมยกงจือกำลังซักถามมาก่อน รู้ไหมถังซานเพิ่งทำหายนะเสร็จยิ่งกว่านั้นเขายังทำหายนะภายใต้สายตาที่คอยจับตามองของจักรพรรดิอสูรพยัคฆ์ขาวผู้ยิ่งใหญ่ แค่ก้าวสู่อันดับที่สิบเขาก็สามารถบรรลุพลังต่อสู้ได้ หากสิ่งนี้ทำให้เขามีเวลาพอที่จะเติบโต มันจะแข็งแกร่งขนาดไหน และในเวลานี้ถังซานยิ้มให้กับจักรพรรดิอสูรพยัคฆ์ขาวผู้ยิ่งใหญ่ โดยไม่รู้ว่าเมื่อไรตรีศูลทองคำในมือของเขากลับกลายเป็นของแข็งอีกครั้ง วงกลมซ้ายวงกลมขวาวงกลมก่อนหน้าวงกลมถัดไปวงรัศมีสีทองสะบัดออกอีกครั้งและบินตรงไปยังจักรพรรดิอสูรพยัคฆ์ขาว ดวงตาของจักรพรรดิอสูรพยัคฆ์ขาวลุกเป็นไฟ และฐานการฝึกฝนที่ทรงพลังก็ระเบิดออกรอบด้าน และสนามสังหารเจ็ดครั้งก็ถูกยกขึ้นสูงสุดเช่นกัน แต่ไม่ได้มาด้วยกัน เมื่อเผชิญหน้ากับรัศมีสีทองดูเหมือนว่าพลังทั้งหมดสามารถละลายได้เพียงด้านหน้าเท่านั้น และในท้ายที่สุดวงแหวนรัศมีสีทองก็ถูกสวมลงบนจักรพรรดิอสูรพยัคฆ์ขาวผู้ยิ่งใหญ่ ทำให้เขาขยับเขยื้อนไม่ได้อีก แต่คราวนี้ถังซานไม่ได้โจมตีแต่ยืนอยู่กับที่ฟื้นพลังของเขาอย่างรวดเร็วฟื้นฟูการบริโภคพายุปั่นป่วนของเขา เหตุใดเขาจึงสามารถสรุปได้ว่าอย่างน้อยเขาก็มีกำลังที่จะหลบหนีแม้ต่อหน้าจักรพรรดิด้วยอานิสงส์วิเศษนี้ แม้ว่าจะอยู่ในวงกลมของเทพเจ้าผู้ยิ่งใหญ่ในตอนแรกพายุปั่นป่วนยังเป็นที่รู้จักในฐานะทักษะเวทมนต์ควบคุมที่แข็งแกร่งที่สุด ราชาเทพเจ้าองค์ใดก็ช่วยไม่ได้เมื่อเผชิญกับความไม่แน่นอน ถังซานสามารถเป็นราชาเทพเจ้าอันดับหนึ่งในอาณาจักรเทพ และในแง่ของความแข็งแกร่งมันเป็นทักษะศักดิ์สิทธิ์ที่เขาพึ่งพา เมื่อเผชิญกับพายุที่ไม่แน่นอน ไม่ว่าคุณจะแข็งแกร่งเพียงใดคุณจะถูกควบคุมด้วยกำลังยิ่งไปกว่านั้นพลังโจมตีของถังซานไม่ได้อ่อนแอ หลังจากควบคุมคู่ต่อสู้แล้วราชาเทพก็ไม่สามารถหยุดการโจมตีได้อีก นอกจากนี้ร่างกายสีทองไร้ที่ติของเขาในปัจจุบันยังผสมผสานกับการเปลี่ยนแปลงของร่างสีทอง การเปลี่ยนแปลงของมังกรลมและการเปลี่ยนแปลงของสิงโตพยัคฆ์ซึ่งเป็นสายเลือดที่แข็งแกร่งมากมาย การป้องกันตัวเองนั้นแข็งแกร่งมากเช่นกัน ในการเผชิญหน้ากับจักรพรรดิแม้ว่าคุณจะไม่สามารถเอาชนะเขาได้ แต่คุณสามารถดักจับฝ่ายตรงข้ามได้ชั่วขณะหนึ่ง